เออได้ค่ะ ดูแล้วขอบคุณ
คุณได้ยินที่ผมคุยกับผู้กองแล้วใช่หรือเปล่า
อืม
เจ้าหน้าที่หู ตื่นได้แล้ว ตื่นแล้วเราจะได้มาแข่งกันไงเล่า ผมจะไม่ชิงบอกรักเธอก่อน จนกว่าคุณจะฟื้นขึ้น ไม่งั้นคุณจะดูถูกผมได้
มีอะไร
ไม่มีอะไร ผมมาเติมบัตรให้ลุงกวนน่ะ
งั้นฉันไปก่อนนะ โอ้
โอ้โอ้โอ้หือ
มันจะพูดอะไรกับฉันเหรอ
เออคือมัน คือมัน
ซื่อบื้อ
เออเดี๋ยวก่อนบัตร เอ้ย เติมเงินครับ
ผู้การส่งค่ะ เจอนี่ในบ้านที่โหซื่อหายซ่อนตัวอยู่ ฉันไปห้องออกบัตรโดยสารจากคลิปพบว่าโหซื่อหายซื้อบัตรนี้เองเมื่อสามวันก่อนนี้นะคะ
มีบันทึกการใช้งานไหม
ไม่มีค่ะ
เราได้ตั้งด่านทุกเส้นในเจียงเป่ยยังมีที่สนามบินท่าเรือกับขนส่งแต่ไม่พบวี่แววของเขาเลยครับ แสดงว่าเขายังอยู่ในเจียงเป่ย เราต้องยกระดับการค้นหาในเมือง
รับทราบ
รับทราบครับ
ผู้กองหาน
เฮ้
พยาบาลบอกคุณอยู่นี่ อ่ะ ฉันให้
ขอบคุณนะคุณหนูหวาน
แผลเป็นไงบ้างยังเจ็บอยู่ไหม
อ๋อเกือบหายดีแล้วเจ็บแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก อีกไม่นานก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ฉันรู้ ต่อให้ต้องเจ็บเพื่อคุณยายหลงอีกครั้งคุณก็คิดว่าคุ้มถูกไหม
ทำไมอ่ะวันนี้คิดยังไงมาเยี่ยมผมเนี่ย
มาหาคุณวันนี้ อยากถามอะไรหน่อย
อะไรเหรอ
คุณรักคุณยายหลงไหม
ฮะคุณหนูหวาน อย่าคุยเรื่องนี้เลย
ไม่พูดฉันก็รู้ ในเมื่อรักคุณยายหลง ทำไมคุณไม่บอก ให้เธอรู้ล่ะ
เรื่องบางเรื่อง พูดออกไปใช่ว่าจะเป็นผลดี
อย่าหาข้อแก้ตัวให้ตัวเอง พูดตรงๆ คุณไม่กล้า คุณกลัว ถูกปฏิเสธเหรอ
ผมยอมรับ ว่าไม่กล้า ผมกับหลงหลง โตมาตั้งแต่เด็กด้วยกัน ไปเรียนด้วยกัน ทำงานด้วยกัน เราสนิทสนมกัน แบบพี่น้อง มากกว่าแบบคนรัก ผมว่าหลงหลงน่ะคง ไม่อยากทำลายความสัมพันธ์นี้หรอก
ผู้กองหาร รู้ไหม ตอนคุณอาการโคม่า คุณยายหลงห่วงคุณมาก เธอมาเยี่ยมทุกวัน คุณมีความสำคัญกับเธอมากนะ
พอแล้วนะคุณหนูหวานอย่าพูดอีกเลยมีบางเรื่องที่คุณไม่เข้าใจหรอก
คุณเหรอไม่เข้าใจ บางความรู้สึก ครั้งเดียวในชีวิต ถ้าพลาดแล้ว ไม่มีครั้งต่อไป คิดดูเองก็แล้วกัน
คุณชอบหลงหลงไหม
ชอบสิครับ
แล้วทำไมไม่บอกเธอล่ะ
หานชินเป็นชายหนุ่มที่ perfect ไม่เลวนะ
<laughs> ใช่แล้วดีมาก แม่ชอบเขาหลงหลง ลูกก็มีเด็กแล้วนะ ไม่คิดว่าครอบครัวของเราขาดชายหนุ่มไปคนหนึ่งเหรอฮะ
วางแผนจะแต่งงานกับคุณยายหลงเมื่อไหร่ล่ะ จะได้ไปงานแต่งงานเมื่อไหร่หรอ เมื่อไหร่จะได้เห็นเบบีที่น่ารักของคุณล่ะคะ